คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันและอบายมุขใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ 29 เดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขจากคนนอนป่าฝันแม่นมีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านหลายคนนะคะ บอกว่าให้นำให้แน่ว่าสั่นนะคะมื้อแอดได้พาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมแล้วเด้อพี่น้องเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องค่ะ เอาวันนี้เราก็มาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นพร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นเนาะโอ้ FC ถามหาคักหลาย
แม่ครับผมครับ ยังก็ครับ
FC ถามหาหลายหลายตามให้อีกแน่เด้อว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับผมครับ
ค่ะ เป็นไดฝันดีบ่หลังจากปล่อยตัวเลขชุดนั้นออกมานะคะ
โอ้ยฝันดีครับฝันอันคืนวันที่27ได้เนาะที่โทรหาเจ้าอะเนาะ
ค่ะ
ใจตอนคอนขี้แจ้งฝันว่าได้ไปตบก้นเล็กน้อย
ค่ะ
มันใส่แต่เสือเนาะก็มันปาก้นปาด่างเนาะเล็กน้อยน้อย
ค่ะ
ประมาณบ่ถึงปีละมั้งลูกหลานไผก็บ่ฮู้คือกันนั่นน่ะในความฝันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กำลังตบก้นมันใน2 บาทมันไปขี่ใส่มือเต็มข้างขวาแม่
โอ้อีกแล้ว
ครับผม
คือจังหวัดที่แล้วนี่ก็ฝันว่าเด็กน้อยขี่ไส้นะ
ขี่ แม่นครับฝันว่าเล็กน้อยขี่ใส่รถเอื้อยเนาะเดี๋ยวก่อนเนี่ยเลขทะเบียนเพิ่นเขา658เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะแม่น ค่ะ
เลขทะเบียนรถ
ค่ะ
ตัวนี้อันฝันขึ้นวันที่27นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ผมก็เลยอันไปค้นลอตเตอรี่ออกมาเสี่ยงมึงนะบ่ได้เสี่ยงอัน502เนาะ
ค่ะ
ผมเอาสูตรนั้นออกมาเสี่ยงมึงเพราะอธิษฐานก่อนนอนเมื่อคืน
ค่ะ
สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาคันสิให้ลูกหลานถือรางวัลที่หนึ่งเรื่องอันถือลอตเตอรี่ที่ผู้ขาซื้อมานี่ก็ให้ฝันดีๆเด้อประมาณนะผมก็อธิษฐานก่อนนอนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อคืนครับแจ้งพอดีเนี่ยครับตี 5ครับฝันว่าเล็กน้อยจักไปอุ้มหลานไผดอกเด็กน้อยๆคือกันตัวดำๆน้อยๆเขียวมันข้ามหัวมาอันนางบานะครับมันมาขี่ใส่หัวผมหาดลงมาไหม
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ <laughs>
ขี่หาดลงมาแบบขี่มันไปเป็นทองคำเรือมาเต็มโตผมนะในความฝัน
อืม บ่ โอ้
ครับคือจังฝนตกเฮามันใส่เฮามันก็ ฟงออกจากหัวจากหยังนี่น้ำหนาน้ำตา
ค่ะ ค่ะ
มันไปเป็นเม็ดเหลื่อมมาคือทองคำโอ้ยขี่ยังไงบักลาคือขี่เป็นทองคำบ่คือขี่คือทองคำแต่บานผมว่านะ
อืม ค่ะ
ครับผมก็เลยเอาเสียงไว้เมื่อคืน502นะลอตเตอรี่ผม
โอ้ฝันดีฝันดี โอ้502ตัวที่เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะเนาะที่ฝันแล้วก็ฝันว่าเด็กน้อยมาขี่ใส่
แม่นเสียงเมื่อคืนนี่ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยไปขนออกมามันหลายหลายก็เลยไปหยิบออกมาเสียงมึงก็น่าเพราะว่าบ่ได้เสียงเอามาก็เอาไว้ในกระเป๋าก็ร่วมกันไว้จัก37จัก502ก็ได้มาก็มี03
จ้า
503นำเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยเอาใบอันเอาสูตรนี่ออกมาเสียงมันก็น่าผมว่า
ค่ะ
ครับตีหามาฝันแบบอยากไปอุ้มไว้ดอกตัวดำๆดอกเล็กน้อย
อืมค่ะ
ผู้ชายไหม
ค่ะ
เล็กน้อยผู้ชายก็ขี่เอามาขามหัวมานะมานั่งบาเฮาอย่างนะ
ค่ะ
อุ้มมันขึ้นมันกำลังขี่เอาขามหัวมาซื้อหัวแบบขี่ห้าซื้อหัวไหม
<laughs>
ขี่เต็มหัวขี่ฟงออกมาน้ำตาน้ำนี่ขี่เป็นน้ำเป็นเหลวน้ำฟงออกมาคือฝนตกใส่เฮา
อืม ค่ะ อืมค่ะ
มันเป็นเหลื่อมเป็นทองคำโซ่หาเอื้อยบางกิจอันนี้นะบางเจ้าอีโซ่มาโอ้ยอันไหนกี่ถือรางวัลใหญ่ที่หำเพิ่นว่า
จ้า เออย้านแม่นเนาะ
เอื้อยว่าอันนี้เอื้อยเมืองหลวงให้เพิ่นว่าแต่แล้วสิได้อันรางวัลใหญ่แล้วว่า
ค่ะ โอ
บ่ถือรางวัลที่หนึ่งก็หาสิได้รางวัลใหญ่รางวัลใดหนึ่ง
้ ค่ะ
เพิ่นว่านะเอื้อยว่า
อืม แต่ว่า
เพราะว่าในตำรา
ค่ะ
กิดีแห้งครับผม
โอ้ฝันว่าเด็กน้อยขี่ใส่สองคืนแสดงว่าเนาะค่ะเนาะ
ตามขี่ใส่สองคืนซ้อนครับ
สองคืนซ้อนวันที่ 27ค่ะ
คืนวันที่ สังเกตโทรหาเจ้านะกลางคืนมากครับฝันว่าได้ไปตบก้นมันสองเทื่อนะเล็กน้อยๆกำลังตบได้สองเทื่อมาไปขี่ปูดลงมาเต็มมือเนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะเต็มมือข้างขวา
โอ้ยขี่ไอ้บาดนี้เต็มมือพ่อใหญ่ละบาดนี้ผมว่าเนาะในความฝัน
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเมื่อคืนก็ได้ไปค้นลอตเตอรี่ออกมาตัว502นี่นะครับ
อืม จ้า
เอามาเสี่ยงมึงเอามา อธิษฐานน่ะเอาไว้ใต้หมอนเนาะ
ค่ะ
นอนทับ
ค่ะ
ก็ได้ฝันบางตีหาพอดีครับลูกขึ้นมาก็มาหนึ่งเขาหนึ่งยังอยู่นี่นะครับอยู่กลางป่าผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ขี่ปูดใช่ดอกกำลังยกขามหัวมาย้ายครับ
โอ้ฝันดีฝันดี ฝันดี
ครับผมยกขามหัวมาไหม
ฝันว่าเด็กน้อย ค่ะ
ยกขามหัวมาขี่ไปขี่หาดหัวพอดี
อืม
เต็มฟงโอ้ยขี่ยังไงเนาะบานขี่ใส่พ่อใหญ่
<laughs>
ขี่ว่าเป็นทองคำบานนี่ขี่ยังคือเรือมากมากจังซี่เนาะบานบักหลายเลยนี่ว่า
อืม ค่ะ โอ้สิมีรางวัลใหญ่โชคใหญ่คือใดบุล่ะเนาะเจ้าน่ะ
ก็พูด แม่ครับเพิ่นก็มาย่ำเนาะเทวดาก็มาย่ำ02เพิ่นแห่ป้ายแห่ใส่บ้านออกมาให้มาบ่เคย
อืม ค่ะ
ฝันมา20กว่าปี400กว่างวดงวดแต่ฝันยังว่า
ค่ะ โอ้ฝันดีแฮง
ฝันว่าไปบ้านแห่ออกมาเบิดบ้านไหมมันดีใจน้ำไหล
ค่ะ
เสียมาผมบอกให้ฟังว่าเพิ่นแห่ป้าย มันก็เป็นป้ายขาวๆเนาะแต่ว่าเลขเพิ่นนั่น02แดงยิงคืนเนาะเทวดาเพิ่นออกก่อนไทบ้าน
แม่น ค่ะ
ก็นางฟ้าก็อยู่ท้ายแถวนำไทบ้าน ก็ถือป้าย02คือกันนางฟ้าเพิ่น
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
โอ้โอ้ฝันดีฝันดี
นี่ล่ะผมก็มั่นใจนะครับบ่ต้องไปซื้อตัวอื่นเลยเอื้อยหาแล้วว่าท่านบ่มีบ่ได้เอื้อยไปหา
บ่มี โดยเฉพาะ 37 นี่บ่มีเลย
หันได้หาได้ 250เอื้อยบ่ได้502บ่ต้องซื้อกลับผมบอกเอื้อยว่าบ่ต้องซื้อกลับเลยหันซื้อ502ให้เลยว่าซั่นจังสิซื้ออัน
อืม ค่ะ
ทางใต้นั่นว่าผมว่านะ
ค่ะ
พอฝันสองคืนซ้อนฝันว่าขี่เล็กน้อยขี่ใส่มือเนาะผมก็บอกกับเอื้อย
ค่ะ
โอ้ยนะขี่ ถือรางวัลใหญ่เดียนหำเพิ่นว่า
อืมเพิ่นว่า
ในตำรามันคันว่าได้กำขี่กำหยังมือ เล็กน้อยขี่ใส่มือผู้ชายทั้งสองคืนเลย
โอ้เป็นเด็กน้อยผู้ชาย
แม่นครับ
ค่ะทั้งสองคืนเลยเนาะค่ะ
แม่นครับผม
อืมค่ะค่ะโอ้ยจะแม่นดี
คืนวันที่27น่ะไปตบก้นมันเลยกำลังตบได้สองเทื่อนี่นะตบหยอกมันนะ
ค่ะ ค่ะ
มันขี่ปูดออกมาเต็มมือเนาะมือข้างขวานี่แม่
<laughs> ค่ะ
เมื่อคืนแบบ เอาเรียกออกมาอธิษฐานสาธุเทวบุตรเทวดาผมว่าเนาะผมอธิษฐานก่อนนอนเนาะ
อืม ค่ะ
ผีพ่อผีแม่เทวบุตรเทวดามาสัตว์มาแจ้งเด้อผมว่า
ค่ะ
พระอินทร์พระพรหมพระพรหมราชผมว่า
ค่ะ
ไปเขียนถือลอตเตอรี่ผู้ขาซื้อมานี่คันสิถือให้ฝันดีๆเด้อผมว่าให้มากล่าวมาบอกให้มันชัดมันแจ้งผมว่านะก่อนนอน
ค่ะ จ้า
ก็ ตี 5พอดีพอดีเลยผมลุกมาโอ้ยฝันคักฝันแน่ผมว่าฝันว่า
อืม
อุ้มขึ้นมาจังไดมันขี่ใส่หัวเป็นต้องค่ำบัดนี้ไหมเหลื่อมมาบมาบอ้อมตัวผมอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
สะเก็ดขี่มันนะ
จ้า
ขี่มันนะครับ เต็มหัวผมเหลืองเป็นทองคำว่าผมเป็นซุปทองคือไอ้หยังก่อนในหนังไอ้สังทองนะ
พระสังสังทอง <laughs> ค่ะ
<laughs> แม่นครับ
ได้หลายปานใดล่ะลอตเตอรี่นั่น
เหลื่อมมาบมาบเต็มตัวผมเลย
ได้หลายบ่ลอตเตอรี่งวดนี้ค่ะ
แต่ครับ
ได้หลายบ่ลอตเตอรี่ค่ะงวดนี้
37 เลย30กว่าใบนะครับ
อืม
แต่ว่า2502ไอ้3ใบมั้งครับ
โอ้
เลขสูตรใบหนึ่งก็เอาเลขสูตรออกมาอัน เสียงมึงเมื่อคืนนี่นะครับ
ค่ะ
มาอธิษฐานมึงโอ้ยเล็กน้อยขี่ใส่ก็เลยโทรหาเอื้อยมึงตำราฝันให้ผมในเอื้อยเลยวะ
ค่ะ
มันดีบ่วะเดี๋ยวว่ากับฝันว่าเล็กน้อยขี่ใส่ ก็เลยเตรียมกำมือเนาะ
อืม ค่ะ
นะครับ502นะครับ กับ
502
0แม่งครับ02บ่ต้องกลับเลย
จ้า
บ่มือมันก็หายแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เป็นค่ะกับตัวนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะ02
แม่ครับ
502 37ล่างนี่เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ แม่นครับผมบ่เปลี่ยนนะครับผมคือย้ำตัวเดียวครับ
จ้า ค่ะ
37ล่างตัวเดียวโลด
ค่ะ
ครับผมมันก็502ครับเทวดาอิหยังเพิ่นไทบ้านมาย้ำเบิดอะล่ะ
อืมจ้าจ้า
ครับผมพอไทบ้านออกมาเบิด
ค่ะ
ในบ้านว่าแม่นเบิดสุคนแล้วสุลังคาพุ่นเนาะแห่ออกมาเนาะ
อืมทั้งนางฟ้าทั้งเทวดาเนาะ
แห่ออกมาดี ครับผมนางฟ้าเทวดาเพิ่นก็มาสุด เดิมๆเพิ่นนั่นบอกไอ้อิหยังเพิ่นก็ใส่ อิหยังอะแหลมๆเพิ่นนะ
จ้าขึ้นไปจังซี่
เพิ่นเอิ้นอิหยังอะผมก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
เขาเอิ้นอีหยัง
<laughs> มัน
ผมก็บ่ฮู้
ชฎาบ่คือใดบ่นี่
สัตดาอีหยังเนี่ยผมก็บ่ฮู้ศัพท์เพิ่นเนาะ
ค่ะอันแหลมๆขึ้นไปนี่ละ
แม่นางฟ้าเพิ่นก็ใส่ชุดเหลื่อมมาบๆมันน่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้ฝันดีฝันดีค่ะ
ฝันแต่ บอกเจ้าตองว่าฝันมาดีเบิดครับบ่มี
ค่ะ
คืนไหนที่ฝันว่าบ่ดีนะ
อืมค่ะ
ก็ฝันว่าเพิ่นพาไปกินไปอยากเนาะผู้หญิงก็พาไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
แม่นค่ะ เกี่ยวข้าวเต็มรถเนาะ
แม่เขาฝัน
ล้นรถพร้อม
ว่าเขาเอารถคันละล้านมาให้ขี่เนาะ
นั่นแล้ว
มาให้
ค่ะ
บางก็มาฝันว่าเขาจับเข้าคุกสองคืนซ้อนมา
ค่ะ
คืนแรกก็ฝันว่าไอ้ขาผู้คุ้มตายเนาะ
ค่ะ
บีบคอใส่น้ำใต้คอหลอเนาะ
ค่ะ
คืนสองคืนสามมาก็ฝันดีมาตลอดจนมาฮอดมื้อนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับผมก็มาฮอดเมื่อคืน
โอ้ย ได้รางวัลใหญ่แท้ๆคิดว่า
โอ้ยสาธุเด้อผมว่า
ค่ะ
ผมปอดปากเลยครับผม
ค่ะ <laughs>
เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังผมไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังประจำเนาะน้ำวัดน้ำว่า
ค่ะ
ปีนั้นก็ไปสมโภชจนรับวัดบ่ได้พุ่นไป
ค่ะ
ครับผมก็เฮ็ดบุญไปเฮ็ดหยังตลอดครับ
โอ้ค่ะ ค่ะ ดีแล้วค่ะดีแล้ว
ไปกินเฮ็ดอยากผมก็เป็นคนเฮ็ดกับข้าวอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมนั่นแหละครับก็มีแค่นั้นนะครับ
อาๆ
502นะครับเลย
ค่ะ
ตัวเดียวครับ02บนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่าครับ
ค่ะ
คันสิซื้อบนซื้อล่างกันเนี่ยแต่เพิ่นครับ
ค่ะ
คัน มักหลายตัวก็ตัดเอาละหาตัวนี่นะครับ
ค่ะ
คันผู้มักจับหลายตัวเนาะผมมันบ่มักหลายตัวเนาะผม
<chuckles> ค่ะ
ครับผมก็เพิ่นให้โชคเพิ่นให้โชคซ้ำที่ผมว่านะครับ
ค่ะ จ้ะ
20กว่าปีก็เพิ่นก็ให้มา540ปีนั่นก็เต็มกำมือเนาะ
ค่ะ
540ก็แดงยิ่งครึ่งเพิ่นมาให้ผู้หญิง
ค่ะ อา
ไอ้ปีไหนไอ้ปีไอ้662ครับถือกอยู่กรุงเทพฯมันหางวดซ้อนเนาะเลข 3ตัว
อืม ค่ะ
ครับเขาจ่ายเงินเอื้อยบ่เบิดเท่าซุมื้อนี้แหล้ว
<laughs>
แต่เขาหนีไปไสบ่
ถูกหลายๆ ค่ะ
ครับผม
อืม ค่ะโอ้ขอบบุญขอบคุณหลายๆวันนี้ค่ะ FC แห่งโถมถามหาดีดีถามหาทุกมื้อเลย
ครับผมครับครับโอ้ก็ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบบุญขอบคุณค่ะ
เอาแค่นั้นมาครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันเสาร์วันที่2คันเปลี่ยนยังไงอีกโทรไปย้ำให้ผู้มักใต้ดินครับ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ได้
ครับผมครับผมครับครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสุขภาพแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยครับผม
ค่ะ ค่ะคือกันค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สรุปนะคะท้ายคลิปนี้นะคะ ตัวเลข แนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ฝันดี งวดนี้รู้สึกว่าเราฝันดีมากๆเลยค่ะ พี่น้อง ฝันว่าเพิ่นเอารถฟอร์จูเนอร์มาให้ก็ฝันเนาะฝันว่าได้มา เทวดานางฟ้านะคะ เอาตัวเลขมาให้ก็ฝัน แล้วก็ฝันว่าเกี่ยวข้าวเต็มรถเต็มลาเลยนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็ยังมาฝันดีอีกอยู่นะคะ เราก็เลยได้เน้นย้ำตัวเลขตัวเก่าคือ 502 นะคะสำหรับเลขบน 502 แล้วก็มี 02 ล่างยังคงเป็นตัวเก่าคือ 37 นะคะ ตัวเลขเราก็บ่มีการเปลี่ยนแปลงดอก เพราะว่าคนนอนป่าฝันแม่นเราบอกว่าเราบ่มักให้ตัวเลขหลายตัวเอาตัวที่มันถืกไปเลยว่าซั่นระวังสิเนาะค่ะเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดทุกๆตัวนะคะนำมาเพื่อเป็นแนวทาง ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะสิได้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องคะเอาคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการเข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆไปนำกันสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆ แบบนี้จากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ขอบคุณอย่างมากมายนะคะ ที่คนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ได้อัปเดตสถานการณ์ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังอยู่ตลอดนะคะ เอาคลิปนี้แอดกะสิพอไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ